รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เด็กๆที่โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ มีแนวคิดที่จะพัฒนาพลังงานจากน้ำให้เป็นประโยชน์กับคนในท้องถิ่น เขาจะทำอะไร เราตามไปชมกันนะครับ
น้องคะเห็นน้องๆที่ทำโครงงาน กังหันน้ำพลังงานสีเขียวไหมคะ
อ๋อ พวกเราเองค่ะ พวกเราทีม Youth Green of SciKwc จากโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย
สวัสดีเจ้า ละอ่อนน้อยแม่ผมได้ยินมาว่าละอ่อนมีสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้พลังงานจากธรรมชาติใช่ไหมครับผมอยากรู้แล้วสิครับว่าแนวคิดของสิ่งประดิษฐ์ที่ว่านี้คืออะไร
แนวคิดในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยโลกร้อนอย่างนี้นะคะ ก็แบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งภาคเหนือของเรานะคะ เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำหลายสายนะคะ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบค่ะ เราจึงคิดว่าพลังงานจากน้ำนะคะ เป็นพลังงานที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะนำมาใช้ในโครงงานนี้ค่ะ
หลังจากที่พบว่าน้ำเป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่สำคัญและเหมาะสมแล้วโครงงานจึงเกิดขึ้นครับโดยน้องๆได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากห้องสมุดวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนและได้นำสิ่งเหล่านั้นมาปรึกษาหารือกับอาจารย์ปริยะซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน
เขาอยากรู้ว่าการเปลี่ยนรูปพลังงานตามหลักการทางฟิสิกส์แล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับก็เลยเกิดเป็นโครงการกังหันน้ำพลังงานสีเขียวขึ้นโดยมีการเปลี่ยนรูปของพลังงานโดยใช้เครื่องตะบันน้ำเป็นตัวช่วยแล้วก็นำมาปั่นเป็นไฟฟ้าในภายหลังครับ
หลังจากนั้นจึงได้นำสิ่งประดิษฐ์กังหันน้ำพลังงานสีเขียวตัวนี้เลยล่ะครับเข้าร่วมโครงการ พี ที ที Youth Camp สองพันสิบเอ็ด กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจนได้เข้ารอบ สามสิบ ทีมสุดท้ายของโครงการครับ
หลักการในการทำงานของกังหันน้ำพลังงานสีเขียวนะครับ โดยเราจะเริ่มจากใช้เครื่องตะบันน้ำนะครับ สูบน้ำขึ้นไปบนแท้งครับ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยน้ำบนแท้งเนี่ยเพื่อมาหมุนกังหัน แล้วก็กังหันเนี่ยจะมีท่อเหล็กที่ติดกับเครื่องปั่นไฟครับทำให้เมื่อเกิดการหมุนก็จะเกิดการปั่นไฟขึ้นครับ
ดังนั้นน้องๆจึงทดลองนำไปติดตั้งในแหล่งน้ำทั้งตัวตะบันและตัวกังหัน แล้วสิ่งที่ได้ก็คือน้ำและกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้ในการเกษตรบนดอย และท้ายที่สุดนี้น้องๆเขาได้ข้อคิดที่น่าสนใจไว้ว่าไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานสะอาดทำให้เราลดการใช้ถ่านหินและก๊าซธรรมชาติลงถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการผลิตไฟฟ้าเลยล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตะบันน้ำแล้วก็กังหันลม สิ่งประดิษฐ์เพื่อพลังงานสีเขียว คือแนวคิดของเด็กๆที่จะนำพลังงานจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เรียกได้ว่านำความรู้จากห้องเรียนมาถ่ายทอดให้กับชุมชน แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้อย่างลงตัวครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน